กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่วง Optometrist Talk วันนี้เราจะมาพูดเรื่องที่หลายๆคนสงสัยแล้วก็มักจะเข้าใจผิดกันอยู่บ่อยๆเลย นั่นก็คือ คนที่เขามีพฤติกรรมเขียนหนังสือแล้วเขียนแล้วตัวมันเอียงขึ้น หรือว่าขีดเส้นขีดอ้าวไม่ตรง หรือคนที่ขับรถอยู่อ่าถึงเวลาจอดรถถอยจอดลงมาอ้าวจอดเบี้ยวเฉยเลย คนเหล่านี้ คือคนที่เป็นสายตาเอียง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่ความคิดที่ถูกนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นสายตาเอียงเนี่ยมันเกิดจากการที่ความโค้งของกระจกตาเนี่ยมันโค้งไม่เท่ากัน ทำให้แสงที่มันเข้ามาตรงกระจกตาเข้าผ่านกระจกตาไปมันเกิดเป็นจุดสองจุดในตาเรา ซึ่งไอ้สองจุดเนี่ยมันทำให้เรามองภาพไม่ชัด เพราะฉะนั้นอาการของคนที่เป็นสายตาเอียงเลย คือคนที่เขามองไปไกลๆเนี่ยมองไม่ชัด หรืออาการที่สองนะ คือการที่เขาไม่สามารถแยกเลขที่มันคล้ายๆกันออกได้ อย่างเช่นพวกเลขศูนย์ เลขหก เลขแปด เลขเก้า เขาจะถามว่าเขามองเห็นไหม มองเห็น มองได้ แต่ว่าเขาจะแยกไม่ค่อยออกว่ามันคือเลขอะไร อันเนี้ยคือคนที่เป็นสายตาเอียง ส่วนในคนที่เขียนหนังสือแล้วมันโยกขึ้นหรือขีดเส้นไม่ตรงเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากพฤติกรรมของเรามากกว่า เราอาจจะเป็นคนที่เขียนหนังสือไม่ตรงมาตั้งนานแล้ว อย่างบางคนเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเขาเขียนเนี่ยเขาจะชอบเหมือนวางมืออย่างเงี้ย นึกออกไหมวางพอเขียนนี่ตัวมันโยกขึ้น หรือบางคนเวลาขีดเส้นก็วางกระดาษไม่ตรง ก็จะเป็นเรื่องในส่วนพวกนั้นมากกว่า แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะเป็นสายตาเอียงไม่น่าเกี่ยวกับพฤติกรรมหรอก สามารถมาลองตรวจวัดสายตากับนักทัศนมาตรได้ที่ร้าน Vision Prince นะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลชลบุรีชั้นหนึ่งติดกับ สตาร์บัค ก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามหรือคลายข้อสงสัยของใครหลายๆคนได้ หรือถ้าใครยังมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ part หน้าค่ะ